วันนี้ อากาศดีกว่า หน้าที่ประจำผมก็คือ ให้หญ้าวัว สวัสดีตอนเช้าครับวันหยุดอย่างนี้ไร่ป๋าเทพครับยินดีต้อนรับ เช้านี้นะครับ ไร่ป๋าเทพก็ทำอะไรกันบ้างนะครับมาดูกัน ว่าไงน้องไข่มุก มีน้องไข่มุกนะครับแมวเปอร์เซียประจำร้านนะคอยต้อนรับลูกค้าทุกท่าน เช้านี้ก็ <coughs> พนักงานก็จะมาทำความสะอาดร้านนะครับ กวาดลานพื้น แล้วก็ปล่อยวัวเราจะปล่อยวัวที่ไร่นี้ปล่อยวัวประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ แต่ก็ต้องไปเตรียมเตรียมหญ้าให้วัวให้ควายก่อน ตัวนี้น่าจะเข้าคอกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันขวิดกัน นี่เป็นโกดังเก็บฟางนะครับ เป็นฟางแห้งนะครับในช่วงที่เป็นหน้าแล้ง แล้วก็จุนฟางแห้งไว้จริงๆเต็มโกดังนะครับ เหลือน้อยนิดแล้วนะครับเตี้ยแล้วจะหมดละ เดี๋ยวคงต้องสั่งเพิ่มนะครับ ที่นี่เราไม่ได้พาวัวออกไปกินหญ้าข้างนอกนะครับก็จะ กินภายในไร่นี่แหละครับผม ปกติตอนมีคนดูแลวัวอยู่เราก็จะมีคนออกไปตัดหญ้าเขียวหญ้าสดให้บ้างในช่วงเช้านะครับตอนนี้ไม่มีก็อาจจะมี ฟางแห้งเนี่ยผสมกับหญ้าเนเปียบ้างเล็กน้อย หรือก็ผสมกับหัวอาหารบ้าง เดี๋ยวถึงเวลาเราปล่อยวัวมันก็จะมากินตามที่ประจำของมัน ส่วนที่เหลือนะครับเราก็จะไปให้อีกสองที่จะมี ให้ควายแล้วก็ ให้วัวที่ เขาเรียกว่าอะไรเขตพิบาลให้วัวป่วยวัวเด็กวัวที่เข้า เข้าคอกอยู่แบบฝูงไม่ได้ นี่ก็เรามาจอดรถจุดที่สองนะครับเป็นพื้นที่ด้านหลัง ควายก็จะอยู่โซนด้านหลังแยกกับวัวแต่บางทีเขามาแย่งอาหารปนกันบ้าง เดี๋ยวจะลง ฟางแห้ง ให้ควายสองก้อนครับเพราะว่าเมื่อวานดูจากร่องรอยที่เหลือ ฟางแห้งเขากินกันไม่หมดอาจจะเป็นเพราะเรามีหญ้าเนเปียมาผสมด้วยเดี๋ยวนี้ลงให้เขาสักสองก้อน เดี๋ยวที่เหลือจุดสุดท้ายเราจะไปให้ น้องวัวน้องน้องวัวด้านหน้านะครับเป็นที่วัวที่วัวป่วยวัวเด็ก วัวที่ถูกเข้ามาใหม่ก็ถูกแยกข้างหน้าที่เข้าฝูงไม่ได้นะครับ แน่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อย่าเลยด้านหลังนู่น จะออกรถทีก็ลำบาก หลบรถหน่อยจ้าสาวๆ ไปไหนกันจ้าตามรถแล้วนะ หนุ่มสาวๆที่นี่ไม่เคย จะหลบรถ แน่ ไปหลบรถหน่อยสาวๆ คุณรู้เรื่องก็ดีไป ช่วงสายๆก็ลูกค้าก็ทยอยเข้าไร่กันนะครับมาทานอาหารแต่ว่าเป็นโซนด้านหน้าครับนี่เป็นโซนด้านหลังนะครับ เราแยกโซนกัน โกปิ นะอยู่ในคอก ครับมาถึงจุดด้านหน้าแล้วที่ผมบอก จุดสุดท้าย หน้าไร่ป๋าเทพ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ วัวที่นำมาใหม่วัวที่เข้าฝูงเข้าคอกไม่ได้มากันดู มา มา เชื่องครับตรงนี้เรียกได้เกือบทุกตัวมามามา เร็วมาดูมา มาออกกล้องกันหน่อยเด้อ จุดนี้เขาก็อยู่กันแบบไม่วุ่นวาย ต่อไปจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ให้หลายๆท่านที่มาเที่ยวไร่ป๋าเทพมาให้อาหารวัวได้นะครับเล่นกับวัวได้ นี่เป็นเนเปียครับเราจะผสมเนเปียกับฟางแห้งด้วย มา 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 มาเลยมากันเลยมา มา ดูผมคุยกับวัวรู้เรื่องป่ะเราคอยดูกัน มากันเลยมา ผมฟังภาษาวัวหรือวัวฟังภาษาคนมาดูกันมามา เร็วดู มงคล มา วิชัยมา มาเลยมงคลมาวิชัยมา สมศรีมานี่ได้สมศรี ไปดู อ่ะรอแป๊บนึง ถามว่ามันเบื่อไหม หญ้าแห้งผมก็เบื่อนะเป็นคนก็เบื่อแต่ว่าเราก็พยายาม คือช่วงนี้คนตัดหญ้าเขาลาออกไปแล้วก็เป็นเนเปียผสมให้ก่อน ไม่มีคนถือกล้องซะด้วย วางกล้องไว้นี่ก่อนแล้วกัน นั่นนะเต็มเลย แป๊บนึง เดี๋ยวผมขออนุญาต วางกล้องยกฟางก่อน เออ ก้อนแรกไปแล้ว ที่ไร่แล้วนะครับสังเกตวัวจะไม่สนตะพายจะมีตัวนี้ตัวเดียวมาใหม่ ไถ่ชีวิตมายังไม่ได้ตัดตะพายออกนะ เสียงแมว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 ใครร้องเนาะ ไปโชค โชคไม่ต้องออกมา